สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาพบกับเดียอีกเช่นเคยกับช่องแล้วแต่ตุ๊ดป่ะของเดียนะครับทุกคนและตอนนี้นะครับเดียก็พาทุกคนมาอยู่กันที่โรงแรมที่พัทยาก็คือ The Bayview นะครับทุกคนซึ่งจะอยู่ติดกับชายหาดพัทยากลางนะครับทุกคนและตอนนี้นะครับเดียก็จะพาทุกคนนะครับไปดูการรีวิวว่าที่พักของเราเป็นยังไงบ้างก่อนที่เดียจะพาทุกคนไปดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพจแล้วแต่ตุ๊ดป่ะของเดียให้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook YouTube หรือ ไอ จี นะครับทุกคนไปไปกันเลยพอเข้ามาด้านในห้องนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเดียจะรีวิวโดยละเอียดเลยเนาะก่อนอื่นอันดับแรกนะครับทุกคนมาเราจะให้ดูตู้เสื้อผ้ากัน นี่ ตู้เสื้อผ้านะครับทุกคนก็จะเป็นบานใหญ่ขนาดนี้เนาะดูดิ เออใหญ่อยู่นะพอเปิดมาปุ๊บใช่ไหมครับทุกคนนี่ ด้านในก็จะมีไฟ <laughs> ที่แบบว่าไว้อำนวยความสะดวกเราเนาะว่าให้แบบตู้เสื้อผ้าเรามันแบบสว่างเวลาหยิบผ้าก็จะได้มองเห็นเนาะก็จะมีแบบนี้ ไม้แขวนเสื้อซึ่งเขาให้มาเยอะมากเลยนะนี่เห็นปะ <laughs> ที่สำคัญคือเสื้อผ้าจริงนะที่เราใส่ไว้ทุกคนเออแล้วก็นี่จะมีชุดคลุมเวลาเราแบบไปว่ายน้ำหรือว่าใส่อยู่ในห้องเนาะแล้วอันนี้ก็จะเป็นแบบค้อนไม่ใช่ค้อนไดร์เป่าผม <laughs> เออแล้วก็จะมีกระดาษทิชชู่เนาะ มีไฟฉายแล้วเวลาสมมติถ้าเกิดฝนตกเขาก็มีร่มให้ด้วยเห็นไหมทุกคนเออถัดลงมานิดนึงก็จะเป็นตู้เซฟ นี่ เนาะแล้วก็ด้านล่างก็จะมี slipper ไว้ให้เราแบบสองคู่นะครับทุกคนแล้วก็ที่ไว้สำหรับเก็บพวกกระโปรงกระเป๋าเนาะนี่เห็นป่ะก็ใหญ่พอสมควรนะครับนี่เห็นไหม เออถือว่าแบบเอ้ยโอเคเลยนะ ชอบ ปิดก่อน <laughs> ถัดมานะครับทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับเคาน์เตอร์บาร์ทุกคนเออนี่อันนี้ก็จะมีแบบแก้วน้ำเนาะให้เราแล้วก็จะมีแบบแท่นวางที่เป็นกระจก เออ ถัดลงมาจากตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ที่เป็นหินอ่อนเออวางพวกกาต้มน้ำร้อนกระติกน้ำร้อนเนาะแล้วก็จะมีแบบนี้ชากาแฟ แล้วก็มีแก้วน้ำให้เราเนาะไว้เวลาที่แบบเราจะชงกาแฟกาแฟกินอะไรอย่างนี้เออพอถัดลงมาตรงนี้ครับทุกคนก็จะเป็นขยะเนาะแล้วก็นี่เป็นตู้เย็นของเราซึ่งตู้เย็นก็จะแบบไว้เก็บของได้เยอะอยู่เออนี่ประมาณนี้นะครับทุกคนในส่วนของตรงนี้เนาะแล้วก็ถัดมาจากตรงนี้นี่ตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะที่เก็บของสัมภาระ <laughs> ซึ่งไม่เก็บจริงๆนี่เห็นไหมทุกคน <laughs> เออกระเป๋าเราก็มีแค่นี้แล้วตรงนี้นะครับก็จะเป็นตู้ที่เป็นแบบ built-in เพื่อที่จะเอาไว้แบบวางของอะไรก็แล้วแต่เนาะแต่มันจะแบบอยู่ตรงกับเขาเรียกว่าอะไรนะหน้าทีวีนี่เออเห็นปะเออถัดมาจากตรงนี้นี่ก็จะเป็นกระจกไว้สำหรับแต่งหน้าเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งใหญ่อยู่นะนี่เออนี่เห็นปะแล้วก็มีไฟด้วยเลิศเราชอบมากเลยชอบกระจกแบบนี้ทุกคนที่แบบเวลาแต่งหน้ามันจะได้แบบสะใจเห็นทุกมุมเห็นหน้าของเราไม่ว่าจะเป็นสิวขนาดไหนเออถัดตรงมาตรงนี้เขาก็จะมีแบบนี่เก้าอี้สองตัวแล้วก็เป็นโต๊ะเพื่อให้ไว้ให้เราแบบนั่งทำงานบลาบลาบลาซึ่งอันนี้ก็ <laughs> นั่งทำงานจริงๆนะทุกคนเออเนี่ยครับโดยที่เราสามารถ take view ข้างนอกซึ่งเป็นสระว่ายน้ำแต่ณตอนนี้คือมันมืด <laughs> มันก็เลยแบบมองไม่เห็นด้านนอกเนาะเดี๋ยวเดียจะมาถ่ายบรรยากาศให้ดูตอนกลางวันกันเนาะว่าบรรยากาศมันจะสวยขนาดไหนซึ่งแบบกลางวันคือสวยมากจริงเว้ยทุกคนเออนี่แล้วก็จะเป็นกระจกบานใหญ่มากที่แบบมองเห็นวิวสระว่ายน้ำเกือบทั้งหมดเลยเนาะที่นี่เขามีสระว่ายน้ำสองที่ไงทุกคนเออแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นผ้าม่านนี่โคมไฟถัดมานะครับทุกคนก็จะเป็นนี่เลยเตียงนอนของเราอ่ะทุกคนงงไม่ต้องงงครับทุกคนคือจะบอกก่อนว่าเดียเป็นคนที่แบบว่าชอบเตียงนอนเขาเรียกว่านะไปพักโรงแรมไหนก็ตามคือแบบจะจองเตียงคู่นะจะไม่ชอบจองเตียงเดียว <laughs> เพราะว่าอะไรเนาะเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคือด้วยความที่ตัวเราอะเวลาไปนอนพักอะไรเงี้ยเราก็แบบเราก็อยากพักผ่อนนะทุกคนพอเวลาที่เราได้นอนพักเราก็แบบเออแยกกันนอนแล้วก็พอเขาเรียกว่าอะไรนะเวลาใครจะพลิกตัวหรือลุกอะไรเงี้ยจะได้แบบว่าไม่ต้องมาเกรงใจกันแล้วที่สำคัญคือเราได้แบบหมอนผ้าห่มคนละผืนคือก็เลยชอบชอบนอนแบบแยกกันอะไรเงี้ยทุกคนนี่ส่วนเตียงก็มีความก็ไม่นุ่มมากเออแต่ก็โอเคอยู่ได้อยู่เตียงอ่ะแล้วก็ความสะอาดก็สะอาดอยู่นะเออว่าไป นี่ที่สำคัญคือก็มีโทรศัพท์เนาะแล้วก็เขาเรียกอะไรมีโต๊ะหัวเตียงที่ใช้ร่วมกันได้เนาะนี่แล้วเขาก็มีแบบว่ามีกงมีการให้เราดินทรงดินสอไว้เขียนแล้วก็มีไฟหัวเตียงเหมือนกันเออเห็นปะบรรยากาศก็คือสวยนะเออห้องเลิศอยู่ นี่ และไฮไลท์ของเรานะครับที่เดียจะชอบพาทุกคนมาดูก็คือห้องน้ำ <laughs> แต่ก่อนจะไปดูห้องน้ำเนาะที่นี่ก็จะเป็นแบบ คีย์การ์ดนะครับทุกคนนี่เนาะตามปกติเลยที่เราไปพักโรงแรมเนาะแล้วอันนี้ก็จะเป็น ที่ควบคุมแอร์เนาะนี่เห็นไหมครับ มา และนี่ก็จะเป็นไฮไลท์ของเราคือห้องน้ำแทนแทนเปิดมาปุ๊บนี่คือจะบอกว่าชอบมากชอบกระจกบานใหญ่ขนาดนี้ในห้องน้ำที่มันเต็มพื้นที่คือเราสามารถส่องแล้วแบบสะใจเลยทุกคนเออ ตรงนี้ก็จะเป็น อ่างล้างหน้าเนาะและที่สำคัญคือนี่ ที่วางของคือยาว เห็นปะละเยอะมากทุกคนเออคือแบบชอบแบบเนี้ย นี่แล้วเขาก็จะมีแบบว่าพวก อุปกรณ์อุปกรณ์ไว้ให้เราอาบน้ำพวกแปรงสีฟงแปรงสีฟันเห็นปะ พวกโลชงโลชั่นอันนี้เขาก็จะมีให้เรานะครับอันนี้ของเรามาเองเออแล้วก็มีแก้วน้ำ เนาะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อสบู่ เห็นปะ ถัดมาก็จะมีแบบชักโครกเนาะ เห็นไหม และที่สำคัญคือตรงนี้ทุกคนนี่เห็นไหมมีอ่าง อาบน้ำหรืออ่างแช่ตัวให้เราด้วยนะทุกคนเห็นปะเนี่ยแล้วก็มีฝักบัวซึ่ง สามารถแบบ ใครเหนื่อยๆก็คือสามารถแช่ในอ่างนี้ได้เลยเนาะแล้วก็นี่ผ้าเช็ดตัว ซึ่งถือว่าโอเคเลย แบบ โอเคมากๆอ่ะทุกคน แล้วก็เดียจะบอกว่านะครับสำหรับการที่แบบเดียได้มาพักโรงแรมอย่างนี้เดียก็ถือว่าแบบ เฮ้ยมันโอเคนะสำหรับ Facility ต่างๆในห้องอะไรอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นการบริการ Welcome Drink พนักงาน Reception ต้อนรับคือตั้งแต่เราเดินก้าวเข้ามาในโรงแรมคือเราประทับใจมากทุกคนพนักงานต้อนรับคือยิ้มแย้มแจ่มใสพูดจาดีมากแล้วก็ พนักงานที่ขึ้นมาแบบเขาเรียกว่านะขนของมาให้เราอ่ะทุกคนก็แบบน่ารักมากคือชอบมาก Welcome Drink ที่นี่ก็อร่อยเป็นน้ำเขาเรียกว่าน้ำ ฝรั่งเนาะแล้วก็มีเสิร์ฟคุกกี้ด้วยอะไรเงี้ยเออก็ถือว่าโอเคนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเดียถือว่าที่นี่นะครับเดียให้ประมาณสักสี่เต็มห้านะทุกคนเพราะว่าที่เราพักกันเนี่ยที่พัทยาเนาะก็ราคาก็ไม่ได้ถูกแต่ก็ไม่ได้แพงจนเกินไปและที่สำคัญคือ เดียมองว่าณช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดอะไรเงี้ยราคาก็ไม่ควรที่จะขึ้นมาแพงขนาดนี้แต่ด้วยความที่ว่าโรงแรมมันเป็นระดับสี่ดาวกันทุกคนก็ถือว่าเออโอเคก็ได้อยู่ให้สี่ เต็มห้าแล้วกันทุกคน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ เดียจะไปถ่ายช่วงกลางวันมาให้ดูว่ากลางวันเนี่ยภายภายนอกบริเวณและภายในเนาะที่ ห้องเราอยู่เวลาเรา take view ไปข้างนอกเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้าง คือจะบอกว่าสวยมาก แต่เรามาช่วงแบบ ประมาณบ่ายสามบ่ายสี่แล้วมาเช็คอินนะทุกคน มันก็เลยแอบแอบมืดๆนิดนึงนะ อรุณสวัสดิ์ตอนเช้านะครับทุกคน และนี่ครับก็เป็นอาหารเช้าของที่พักของเรานะครับทุกคนก็จะมีประมาณนี้เนาะก็จะเป็น American breakfast แล้วก็จะมีข้าวต้มต่างๆมากมาย นี่เรียงรายอยู่นะตรงนี้เลยทุกคนเยอะมาก งั้นเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขอตัวรับประทานกันก่อนนะครับทุกคนแล้วก็ขอปิดคลิปที่โรงแรมเลยเนาะก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพจ Laewtaetoodpaa ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook YouTube ไอ จี ด้วยนะครับทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า